กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะพี่น้องเนาะ อยู่ป่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อยู่แต่ป่าพี่น้องเอ้ยมาหน่อยเนาะ อยู่ป่าหน่อไม้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ ลงไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้ไป แกงกินตอนเที่ยงพี่น้องเด้อมากินกันเด้อพี่น้อง ไปแกงไปต้มเลยพี่น้องเอ้ยไป เฮ็ดทุงเนาะเฮ็ดทุงยางพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ด หาหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย อยู่แต่ไร่แต่นาเนาะพี่น้องเนาะ อยู่แต่ป่าหน่อไม้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใดมาหน่อยก็ได้ หาแล้วบ่ มานำกัน สองคนคือเก่าพี่น้อง <laughs> ทักทายสบายดีพี่น้องในที่ เนาะ นี่เฮาสิไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย กำลังลงมาพี่น้องเนาะ ลงมาก็ได้หลายเติบเลยล่ะพี่น้อง มาหน่อยก็สิได้ หน่อไม้ยามนี้ก็ บ่หลายปานใดพี่น้อง แต่ว่า มือใหญ่เนาะ นี่ส่ำนี้พี่น้อง นี่เนาะ อ่อนแท้พี่น้องเอ้ย เกาะอยู่ค่อยหนึ่ง อ่อนครับ น้ำลายพี่น้องเอ้ย ลุยน้ำไปพี่น้อง ลุยน้ำ บรรยากาศพี่น้อง ทำไมพี่น้องเนาะ ลาวอยู่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เนาะ กำลังงามพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ แกงแซ่บพี่น้อง หักเลย หักเลยพี่น้อง โอเค แซ่บพี่น้อง เนาะ นี่แหนงมันพี่น้อง แหนงมัน หักเอาเลยพี่น้อง อยู่แต่ป่าหน่อไม้พี่น้องมาหน่อยก็ได้เนาะ เป็นคนป่าเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ เพื่อแตกออกพี่น้องเห็นบ่ ปอดออกมาพี่น้อง เนาะ ยามนี้ก็ มันเหี่ยวพี่น้องเอ้ย เอาหยาดเนี่ยเนาะตกออกนี่ มีไม้ใหญ่พี่น้อง ไม้ใหญ่พี่น้องเห็นบ่ นี่พี่น้อง ของใหญ่พี่น้อง เนาะ มันใหญ่พี่น้องพอได้บ่ งัดที่บ่ เขากล้องเลยเบิ่งเออ นี่เออ นี่ ลงเลยพี่น้อง ทำแขนพี่น้องเนาะ พี่น้อง ใหญ่พี่น้อง ใหญ่ ไอ้ตัวใหญ่พี่น้องแต่ว่า เนี่ย แต่ว่า ตรงนี้ก็อึดเนี่ยพี่น้องเนาะ ตัวน้อยมีแต่ตัวน้อยพี่น้อง ตัวใหญ่ก็เอาป้าไว้เฮ็ดไม้ตอกเข่าพี่น้องเลย ที่ลงมา ตัดเนาะตอกเข่าก็ มีหลายอยู่พี่น้องเพราะว่าบ่น้อยจงไว้เด้ ลำใหญ่ก็เอาไว้เฮ็ดตอกเข่าพี่น้องเลย ถ่ายบรรยากาศพี่น้องเนาะมื้อนี้ บรรยากาศก็ดีนะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ ฝนตกพี่น้องมื้อนี้ แดดแจ่มๆนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องใหม่เนาะ นี่พี่น้อง ใหม่ มึงก็ไปแตนต้นครับอย่างนี้เนาะพี่น้อง แตนต้นตาบวมนะพี่น้องเลยเนาะ พี่น้อง นี่พี่น้อง แกงแซ่บเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย พี่น้องตอนนี้มาหน่อยก็มาอยู่เตียงนะพี่น้องเนาะตอนนี้เนาะนี่พี่น้อง นี่ปอกสี ใส่ถุงพี่น้องเนาะ ใส่ถุงแน่พี่น้องแกงแน่เนาะ หลายคนนะพี่น้องเนาะที่ว่า เฮ็ดจังใดเนาะใส่ถุงนี่จังสิบ่บูด บ่ส้มพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่น้อยสิ เฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ย แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเนาะ <laughs> บ่น้อยสิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮ็ดจังใดแน่พี่น้องเนาะจังสิบ่ส้มพี่น้องเอ้ย บางคนเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง ว่า ใส่ถุงใส่ถุงพี่น้องเนาะ
บูดเน่า
ใส่ถุงกระบูดเน่าพี่น้องเอ้ยเนาะบางคนเนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ มาน้อยสิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ วิธีเฮ็ด งัดพี่น้องเนาะ งัดพี่น้อง แน่พี่น้องเฮ้ย พี่น้องใส่ถุงนี้เนาะ ใส่หลายเบิ่ง เต็มเลยพี่น้อง บางคนเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะบ่น้อยเฮ็ดให้พี่น้องเนาะ ว่าแต่ บ่น้อยก็บ่เคยเฮ็ดพี่น้อง นี่ติดดินเด้อพี่น้อง ติดดินเด้อพี่น้อง อันนี้บ่ได้ผ่าเนาะ เอาถ้าเอาไปหนึ่งนี่เท่าไหร่ จักนาที
30 นาที
ประมาณ30นาทีพี่น้องเอ้ย
มันเขาไปสูงๆจังมันเขาในกลางมันก็ตีออกตีออกเขาในกลาง
มีชื่อเนาะพี่น้องเนาะบ่มีเนาะ
มันต้องหักออก
เนาะ
ใช่อีกตีออกมา
ไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เคยเฮ็ดพี่น้องเอ้ยบ่น้อยก็ได้ เฮ็ดบ่ได้กันเนาะ ว่าอยากมาถ่าย คลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะวิธีเฮ็ด พี่น้องเอ้ยเนาะ วิธีเฮ็ดหนึ่งหน่อไม้พี่น้อง นี่พี่เนาะ ยัดเข้าไปพี่น้อง แต่เป็นยัดบ่ลงพี่น้อง จะได้หลายพี่น้องเอ้ย บางคนเพิ่นก็บ่ปอกเปลือกออกพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าปอกเปลือกก็ได้หน่อยแน่พี่น้องนี่เราปอกเปลือกแล้วก็ได้หลายแน่เนาะ แต่ถ้าปอกเราก็จังบ่ยากพี่น้อง นี่พี่น้องเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว ยัดไปเป็นชิ้นพี่น้องเนาะยัดดิบๆพี่น้องเอ้ย แล้วก็ ใส่มันยาว มาได้เนาะ พี่น้อง มาหน่อยสิเฮ็ดลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เฮ็ดพี่น้องเขาเบิ่งพี่น้องเนาะ เอาบ่ ใส่พี่น้อง ยัดไม้พี่น้องยัดไม้ เนาะ ได้ประมาณ2ถุงเนาะเนาะ
กระตา
ได้กระตาหนึ่งพี่น้องหนึ่งผ้าถุงเลยพี่น้องบ่ได้หนึ่งเป็นนั่นเนาะยัดเข้าไปเนาะ ประมาณ30นาทีเราก็ขึ้นมามัดพี่น้องเอ้ยมัดไว้เนาะ มัดไว้เราก็เอาถุงมาสวมพี่น้องเย็นเลยมาสวมไว้เนาะ ก็อย่าให้มันรั่วพี่น้องเนาะถ้าถุงซ้อนนี่แม่นมันส้มพี่น้อง
มันเน่า
เน่าพี่น้องเนาะต้องพยายามบ่ให้ถุงนี้รั่วพี่น้อง ถุงรั่วเนาะถ้าถุงรั่วมันทิ่มได้พี่น้องเอ้ยกินบ่ได้พี่น้อง นี่ก็ เนี่ยมัน ส่วนมันเนาะ ลงมัน เอาได้บ่ลง
เอาได้
เอาได้เอาก็กัน มันเข้าไปได้พี่น้องเอ้ยได้ประมาณ2ถุงพี่น้อง ได้อยู่2ถุงเนาะเพราะว่าได้หน่อไม้กระตาหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปหามาเช้านี่พี่น้อง ไป ลองเบิ่งพี่น้องเนาะ ตอนแรกพี่น้องตอนแรกเราต้อง ยัดก่อนพี่น้องเนาะยัดรีบๆเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ ได้2ถุงพี่น้อง เนาะ มันน้อยเฮ็ดบ่เป็นนะพี่น้องเนาะ โอเคจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดเนาะเพราะว่า เคยจะกินพี่น้อง เคยจะกินเนาะแต่ว่าบ่เคยเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะมาน้อยก็ได้ แต่ว่าหามาก็หามาให้เพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย มาน้อยก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดดอกเฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง แต่มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็มีโอกาสพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปให้พ่อพี่น้องเบิ่ง ตอนเฮาเฮ็ด หน่อไม้พี่น้องเนาะ ถุงหน่อไม้ใส่นิดหน่อยเนาะ คือบ้องมันพี่น้องเนาะบ้องมันพี่น้อง เอาไปนึ่งพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ เอาไปนึ่งพี่น้องเลยบัดนี้ ตอนนี้ก็กำลังเนาะกำลัง นึ่งพี่น้อง เพราะว่าคลิปมื้อนี้พี่น้องเนาะก็มีแต่ ควันไฟในพี่น้องเนาะการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ ข้าวคั่วในพี่น้องมื้อนี้ ข้าวคั่วเองพี่น้องเนาะ นึ่งหน่อไม้พี่น้องเฮ้ย นี่กำลัง ต้มหน่อไม้พี่น้องเนาะเนาะ ต้มหน่อไม้พี่น้อง ต้มหน่อไม้มาใส่แกงพี่น้องเนาะ มื้อนี้ข้าวคั่วพี่น้องมื้อนี้ ครับพี่น้องข้าวคั่วเนาะมื้อนี้เนาะ มีควันไฟในพี่น้องเพราะว่า อยู่ครัวพี่น้องเนาะบ่ได้ใส่ ถ่านพี่น้องใส่ถ่านใส่ฟืนนี่เนาะ บรรยากาศมันนี่ก็สิแดดๆพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะว่าร้อนพี่น้องเอ้ย มาแต่หาหน่อไม้ก็ร้อนๆเนาะเห็นนะพี่น้องเนาะว่ารออีกประมาณ30นาทีเฮาก็ เอามา มัดพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะก็ หนึ่งเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง กันทนดันพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง หนึ่งเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้มันก็สิมามัดพี่น้องเอ้ย มัดไว้พี่น้องเนาะ มัดไว้พี่น้องไม้ลงเขาพี่น้องเนาะ ลงเขาแล้วสิบูดพี่น้องเอ้ย เนาะ มัดก่อนพี่น้อง จับก่อนพี่น้องเนาะสิมัด ไว้พี่น้อง มันน้อยก็เฮ็ดครั้งแรกพี่น้องเอ้ยแต่บ่เคยเฮ็ดเทื่อพี่น้องเนาะ ว่าสิเป็นจังใดพี่น้อง นี่พี่น้อง มาเฮ็ดถุงพี่น้องเนาะนี่ มาเฮ็ดหลายแบบพี่น้อง มาหน่อยก็ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกกันพี่น้องเนาะ มัดพี่น้อง ได้3ถุงพี่น้องเนาะ หาไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เอาจัก40-50นี่ก็พอได้พี่น้อง เอากินยามมันบ่มีพี่น้องเนาะ ยามแลงพี่น้อง ยามแลงหาบ่ได้พี่น้องเนาะ นี่บ้องมันนี่เนาะบ้องมันพี่น้อง เอาต้มซุปมันสีเหลืองพี่น้องเนาะ สีเหลืองพี่น้อง ได้3ถุงพี่น้องเอ้ย หาไปเรื่อยๆ มัดพี่น้องเนาะลบเขา ลงเขาเน่าพี่น้องเอ้ย เน่าส้มพี่น้องกินบ่ได้ หน่อยก็เคยมัดเกือบพี่น้องเนาะ ออกมาที่เตาใหม่ๆพี่น้องเนาะ กำลังร้อนพี่น้องต้ม ไม่ต้มหนึ่งเนาะ นี่พี่น้องได้3เนาะ เฮ็ดหลายแบบพี่น้องมาแกงแน่นอนเลยเนาะมาแกงมาต้มพี่น้องเลย ได้3พี่น้อง3ถุงเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆพี่น้อง แล้วก็เอาถุงส้วมใส่เนาะพี่น้องเนาะมีถุงแล้วก็ ถุงส้วมใส่อีกพี่น้องเพราะว่า มันหัวพี่น้องเนาะถ้าว่าหัวนี่มันเน่าพี่น้องกินบ่ได้พี่น้องเนาะ แต่บางคนเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นพี่น้องเนาะบางคนเนาะบางคนเฮ็ดก็ถิ่มซื่อๆพี่น้องเอ้ยแต่ว่าถิ่มก็ เฮาเฮ็ดมันก็กินบ่ได้พี่น้องเนาะเพราะว่าถุงหัวแน่พี่น้องหัวก็มันเน่าเนาะแต่ว่า เจ้าบ่าวน้อยเฮ็ดนี่บ่ได้เน่าพี่น้องเนาะกินได้เฮาปีหน้าพี่น้องเอ้ย เป็นเนาะ กินได้เฮาปีหน้าพี่น้องป้าไปใส่ป้าไปโดนๆก็บ่เน่าพี่น้องแต่ว่าถุงหมูหัวเนาะแต่ว่าถุงหัวนี่ก็มีโอกาสเน่าได้พี่น้องเนาะ แต่ว่านี่เราต้องพยายามพี่น้องเอาถุงมาสวมอยู่เนาะก็สิบ่เน่าพี่น้องเนาะ ก็โอเคพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวน้อยก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะไว้โอกาสหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวน้อยก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ บ่าวน้อยก็ขอให้พี่น้องเฮา เข้ามาเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อบ่าวน้อยจะได้คลิปใหม่ๆพี่น้องเนาะ บ่าวน้อยก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย แล้วก็สำหรับคลิปนี้เราต้องขอกล่าวคำว่าสบายดี